พี่นะแม่แม่พาไปเที่ยวชมเมืองกันนะคะแล้วก็จะไปดูบรรยากาศของเมืองด้วยในวันนี้นะคะก็วันนี้เนี่ยของทางอบจจังหวัดเนี่ยจะจัดงานเป็นวันสุดท้ายค่ะแต่ว่าของเทศบาลจะจัดต่อไปอีกสองวันถึงวันที่สิบเจ็ดเลยเหมือนที่สุโขทัยเลยนะคะวัดที่ทุกท่านกำลังออกรถไปเนี่ยนะคะชื่อว่าวัดใหญ่คนโลกเรียกกันว่าวัดใหญ่นะคะชื่อเต็มๆคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองนะคะส่วนทางด้านหน้าตรงนี้ค่ะเป็นวัดที่สร้างในสมัยเดียวกันเนี่ยค่ะสมัยสุโขทัย นะคะ โดย ตอนนั้นเนี่ยนะคะแม่ของพระนเรศวรได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้นะคะก็คือพระวิสุทธิกษัตรีนั่นเองนะคะด้านในจะประดิษฐาน องค์สมเด็จนางพระยานะพุทธศิลป์ลักษณะคล้ายๆกันกับองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชเลยค่ะด้านซ้ายมือนะคะเดี๋ยวเรามาสาธุ กราบไหว้สักการะค่ะสมเด็จนางพญาในซุ้มเรือนแก้วเห็นไหมคะพุทธศิลป์คล้ายกับองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชเลยถ้าไปอีกนะคะ ติดอะไรเหรอ ได้อยู่ พ้นพ้นห่างเป็นฟุตเลย ตรงไปตรงตรงตรง โอเคค่ะ <laughs> โอ้กินละมุดนะคะ มาอุดหนุนก็ได้นะตอนเย็นก็มีงานนะคะโซน ทางวัดตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีงานหน้าวัดหลวงพ่อโซนสวนชมหน้าเฉลิมพระเกียรติแล้วก็พระราชวังจันทร์นะคะสามารถถ้าใครขยันเดินเนี่ยนะเดินรอบหนึ่งประมาณสักหกกิโล <laughs> ทั้งหมดงานนะคะแต่จุดกึ่งกลางที่สุดเนี่ยค่ะที่วัดหลวงพ่อชินราชนะเพราะจะมีงานสองฝั่งนะคะฝั่งนี้กับฝั่งด้านขวามือฝั่งซ้ายมือนะคะด้านซ้ายมือเดี๋ยวเรามากราบไหว้สักการะค่ะพระพิมพ์นางพญาองค์ใหญ่ซึ่งจำลองมาจากพระเครื่องชื่อดังค่ะของจังหวัดพิษณุโลกที่ถูกจัดอยู่ในลำดับชั้นพระเบญจภาคีทั้งห้านะคะหนึ่งในห้าของประเทศไทยเลยสมเด็จนางพญาเนี่ยเป็นพระเครื่ององค์เล็กๆที่เราห้อยคอกันองค์นี้จำลองมาหน้าตักกว้างแปดเมตรสูงสิบสองเมตรเหลือตอนนี้เหลือแค่ใบมาใบหน้าพระพักตร์หรือว่าพระเกศนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องเบลล่ารานีจะมาทำพิธีแล้วก็ปิดทองเพราะว่าเป็นคนที่แบบบุกเบิกเลยนะคะที่จะทำให้องค์พระที่เป็นองค์สีทองแล้วก็เหล่าแฟนคลับชาวจังหวัดพิษณุโลกก็มาร่วมบุญด้วยนะคะด้านซ้ายมือนี้ค่ะหลักกิโลใหญ่ใครผ่านไปผ่านมาอาจสังเกตนะนี่คือ เขาเรียกว่าหลักฐานในการสร้างถนนนั่นเองค่ะกรมทางหลวงแผ่นดินทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่นะคะสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามค่ะโดยความร่วมมือของรัฐบาลไทยและสหรัฐอเมริกาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยมือที่จับกันตรงกลาง ตรงดาวสี่ดาวสื่อถึงความเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันจึงตั้งชื่อถนนนี้ว่าถนนมิตรภาพค่ะซึ่งถนนมิตรภาพมีหลายเส้นเลยนะคะทั่วประเทศไทยเลยเวลาเราไปเที่ยวไหนก็จะผ่านถนนมิตรภาพหลายเส้นเหมือนกันนะคะทางเส้นนี้ไปสิ้นสุดที่หนองคายนะถนนทางหลวงหมายเลขสิบส จากตัวเมืองเราไปสักสิบห้ากิโลเมตรค่ะยังพอมีเวลาไปให้ขึ้นไปบนเขาสมอแคงค่ะด้านบนจะมีวัดโรงเจเจ้าแม่กวนอิมให้ได้ทำบุญทานแล้วก็เป็นจุดชมวิวของเมืองพิษณุโลกของเราด้วยซึ่งเป็นจุดที่จากกระบุญกับจ่านกร้องไปดูชัยภูมิในการสร้างเมืองนั่นเองนะคะส่วนในย่านตัวเมืองที่พักโรงแรมห้างสรรพสินค้านะคะหาพักง่ายๆยิงตรงบนถนนที่สองข้างทางมองหาก็เจอหมดเลยนะโรงแรมที่พักหาได้เลยนะคะบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลอย่างด้านซ้ายมือนี้เป็นห้างกับโรงแรมอยู่คู่กันเลยค่ะแล้วก็อยู่คู่กับเมืองเรามายาวนานแล้วประมาณสามสิบหกปี นะคะเพราะว่าตอนปาเด็กๆยังไม่มีบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลห้างสรรพสินค้าที่คุณพ่อคุณแม่พามาเดินก็คือท็อปแลนด์นี่แหละนะคะไปก็น้องท็อปแลนด์มาสองปีนะ <laughs> อยู่มาแล้วสามสิบสี่ปีนะคะด้านซ้ายมือนี้ก็ถือได้ว่าอยู่ยงคงกระพันค่ะแม้ว่าจะมีบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลเข้ามาตั้งในพื้นที่อันนี้ก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะสมัยรุ่นหลานๆนะคะมาเดินกันละนะ <laughs> ไม่ใช่รุ่นเราแล้วเป็นรุ่นหลานมาเดินกันแล้วที่นี่นะคะเขาบอกว่าของดีของเด่นแต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะนำรวมแล้วก็มาแต่งเป็นคำขวัญประจำจังหวัดวันนี้ทุกท่านมาเยือนเมืองพิษณุโลกไปก็ขอฝากคำขวัญจังหวัดของเราไว้ที่หนึ่งคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลกค่ะมีว่าพระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกตราดตะการตาค่ะแต่มากับรถลาของเรานะคะเราเพิ่มให้สามอย่างเพราะว่ามีอีกสามสิ่งนะคะที่เป็นของดีของเมืองเราแต่ว่าไม่ได้ปรากฏอยู่ในคำขวัญค่ะนั่นก็คือพระพิมพ์นางพญาเรืองชื่อแสนสัตย์ซื่อสุนัขไทยพันบางแก้วแล้วก็ไก่ชนก้าแก้วพระนเรศวรนั่นเองค่ะนี่ก็คืออีกสามสิ่งที่เป็นของดีของเมืองเรานะคะอย่างสุนัขบางแก้วนั้นก็เป็นสุนัขพันธุ์ไทยที่มีต้นกำเนิดมาจากอำเภอบางระกำนะคะเกิดที่หมู่บ้านบางแก้วค่ะเลยให้ชื่อพันธุ์ว่าบางแก้วเป็นสุนัขพันธุ์ไทยสันนิษฐานว่าไปผสมพันธุ์กับสุนัขป่าค่ะหรือว่าสุนัขจิ้งจอก นะคะแล้วก็อย่างไก่เผืองค่ะเวลาเราไปศาลสมเด็จพระนเรศวรหรือว่าอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรที่ไหนจะเห็นไก่รูปปั้นใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างตามตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็บอกว่าท่านทรงโปรดไก่เนาะเป็นไก่ที่คือกีฬาไก่ชนเนี่ยเป็นกีฬาในรั้วในวังค่ะในสมัยก่อนนะแล้วไก่นี้ก็มีต้นกำเนิดมาจากตำบลบ้านตากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกของเราเวลาขอพรแล้วสมหวังปรารถนาส่วนใหญ่ก็จะไก่มาถวายเป็นคู่ค่ะนะเป็นคู่บางคนก็เอาไก่เป็นๆมาเลย <laughs> มาชนกันหน้าพระพักหน้าศาลเลยบางคนก็เอาไก่เป็นรูปปั้นเนี่ยแหละนะคะส่วนถนนเส้นนี้มองตรงๆไปนะคะเราจะเรียกว่าไชน่าทาวน์นะคะเพราะว่าร้านทองเยอะมากแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนพักอาศัยอยู่ถนนเส้นนี้เยอะเลยนะคะร้านทองในย่านตลาดแปดสิบกว่าร้านนะคะจึงถูกขนานนามว่าเป็นเยาวราชสองหรือว่าไชน่าทาวน์ด้วยนั่นเองนะคะส่วนถนนเส้นนี้เข้ามาปุ๊บเราจะได้กลิ่นมาดามหอมชื่นใจสักนิดหนึ่งนะ กลิ่นไอในความเป็นตลาดสดเนื่องจากว่าทุกค่ำคืนค่ะคุณลุงพ่อค้าแม่ค้าจะมาตั้งวางแผงขายหมูเห็ดเป็ดไก่ของสดผักสดต่างๆผักผลไม้พวงมาลัยดอกไม้สดหาซื้อได้ที่นี่เลยค่ะแปดโมงเก้าโมงเช้าก็จะเปิดล้างทำความสะอาดถนนเสร็จแล้วก็ร้านสองทางก็เปิดร้านขายของขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายของส่งของยกแพ็คยกลังหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่คุณลุงพ่อค้าแม่ค้าจะมาซื้อก็คือบนถนนเส้นนี้ค่ะเราจะเรียกกันว่าตลาดพ่อปู่ดำค่ะหรือว่าซอยพ่อปู่ดำทำไมถึงเรียกงั้นเพราะว่าทางด้านหน้าเลยค่ะนู่นเลยค่ะ ศาลพ่อปู่ดำหรือศาลสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์สื่อขอเชิญทุกท่านกราบไหว้สักการะนะคะ นี่คืออีกพระนามหนึ่งของเจ้าพระยาจักรีค่ะหรือว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นแนวกำแพงเมืองอิสราเอลเก่าของจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งขึ้นชื่อว่าศึกอาแซวุนกี้เคยได้ยินไหมคะ ชื่อแม่ทัพของพม่านะคะจุดดูตัวจริงๆอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเขามาสร้างอนุสาวรีย์ไว้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นี่เองเดี๋ยวเรามากราบไหว้สักการะกันนี่อันนี้ร้านอาหารในร้านอาหารหนึ่งนะคะร้านรับรองนะคะด้านซ้ายมือนี้สาธุกราบไหว้สักการะค่ะอนุสาวรีย์ของสมเด็จเจ้าพระยาจักรีนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปีพศสองพันสามร้อยสิบแปดค่ะได้เกิดศึกระหว่างไทยกับพม่าขึ้นให้ดูรูปมือปูนปั้นก่อนนะคะด้านขวามือฝั่งนู้นคือกองทัพพม่าแม่ทัพพม่าอยู่บนหลังม้านามว่าอาเซวุนกี้มีอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะส่วนด้านซ้ายมือนี้คือกองทัพไทยแม่ทัพไทยอยู่บนหลังม้าค่ะยังหนุ่มยังแน่นอยู่อายุเพียงสามสิบปีเศษๆเท่านั้นค่ะพม่ามาล้อมเมืองพิษณุโลกสี่เดือนทำยังไงก็ตีเมืองพิษณุโลกไม่แตกสักทีนะคะจึงขอพักศึกหนึ่งวันขอนัดดูตัวหน้าตาแม่ทัพไทยหน่อยนะคะว่าทำไมเก่งยิ่งนะสามารถต้านทานทัพของเราได้ถึงสี่เดือนด้วยกันเลยหลังจากได้พักทัพแล้วก็ให้ทหารนะคะส่งสารมาทำนายไทยทางเจ้าพญาจักรีว่าเจ้าเนี่ยรูปงามยิ่งนักค่ะจงรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะพอหลังจากสิ้นพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรีแล้วเจ้าพญาจักรีเนี่ยท่านก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนั่นคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะส่วนเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปชมกระทงสีทองกันตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ เชิญชวนดีกว่านะถ้าอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นในย่านตัวเมืองที่ว่าเป็นสีทองเลยตอนกลางคืนเพราะว่าคอนเซปต์ปีนี้ในการจัดงานประเพณีของเราก็คือแผ่นดินทองสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจะประดับไฟไปด้วยสีเหลืองทองสีส้มอ่อนๆนะคะคือไปวิ่งมารถรางมาสามวันเนี่ยนะคะคนถ่ายรูปไปเนี่ยหน้านวลเลย <laughs> หน้าเป็นสีเหลืองสีทองหมดเลยนี่เลยค่ะทางด้านหน้าของเราถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนนเรศวรก็ เรียกได้ว่าเป็นถนนต้นแบบค่ะนะเส้นแรกที่ถอนเสาไฟสายเคเบิลอ่ะลงใต้ดินนะถอนเสาไฟออกนำสายไฟสายเคเบิลลงใต้ดินนะคะจะมีแค่เสากลมๆของเทศบาลนครพิษณุโลกที่ให้แสงไฟสีส้มยามค่ำคืนเท่านั้นนะคะตรงไปสุดด้านหน้านี้ค่ะเราจะเรียกติดปากกันว่าวงเวียนสถานีรถไฟที่เรียกอย่างนี้เพราะว่าด้านหน้านี้มีที่ตั้งของสถานีรถไฟประจำจังหวัดพิษณุโลกด้านหลังกระทงสีทองของเราเนี่ยแหละนะคะอันนี้คือชื่อคอนเซ็ปต์ของงานเลยนะคะเทศบาลนครแผ่นดินทองสมเด็จพระบรมไตรโลกราชเพราะว่าท่านเป็นอีกพระมหากษัตริย์หนึ่งผู้มาปกครองเมืองพิษณุโลกยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะตัวน้อยปูนปูนเสียงอะไร ปูนปูนเห็นรถไฟปะครับ โอ้ด้านหน้าเลยนะคะนั่นคือหัวรถจักรไอน้ำนะคะหัวรถจักรไอน้ำที่จอดอยู่หน้าสถานีนี้นะคะเคยใช้จริงในอดีตนะคะรฟทย่อมาจากรถไฟไทยนะคะนี่ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักนะหมายเลขหนึ่งแปดหนึ่งคือหมายเลขประจำหัวรถจักรจังหวัดพิษณุโลกนะคะอย่างนครสวรรค์ก็ หนึ่งเจ็ดหนึ่งอย่างเชียงใหม่ก็หนึ่งเอ่อสามสี่ห้าประมาณนี้นะคะด้านหน้าเห็นรถไฟจะมีรถตุ๊กๆหน้ากบแบบนี้เหมือนของที่จังหวัดตรังเลยนะทางภาคใต้จังหวัดตรังก็มีรถตุ๊กๆหน้ากบแบบนี้เหมือนกันตอนเย็นๆจะมีตลาดสถานีรถไฟทางด้านซ้ายมือตรงนี้ส่วนตอนเช้าๆถ้าใครมาเที่ยวบ่อยด้านหน้าร้านยาสาพันเภสัชตรงนี้จะมีขนมตะโก้ค่ะ ห่อใบตองชิ้นละห้าบาทขายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วนะคะจะมีคุณป้าคือถ้าวันไหนถ้ามาแบบว่าดวงดีหน่อยก็จะบ่ายๆโมงนะจะได้ทานแต่ถ้า สิบเอ็ดโมงปุ๊บ เห็นร้านเริ่มเก็บแล้วคือหมดแล้ว <laughs> ขายตั้งแต่เช้า สิบเอ็ดโมงนี่คือจะหมดร้านแล้วนะคะวนมาบนถนนนเรศวรอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเราจะจากถนนพี่ใช่ไหมคะสู่สะพานน้องข้ามสะพานด้านหน้าไปค่ะคือสะพานเอกาทรสข้ามแม่น้ำน่านเลยแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางเมืองคือแม่น้ำน่านค่ะนะแต่ตามแผนที่เก่าแล้วถ้าเรามองแผนที่เมืองพิษณุโลกจะเขียนว่าแม่น้ำแควใหญ่ อ่าแควใหญ่กับแควน้อยไปบรรจบกันที่ตำบลปากโทกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแม่น้ำสองแควไหลมาชนกันเลยถูกเรียกว่าเมืองสองแควนะคะสวงสวรรค์ของสองลำน้ำหรืออ่านชื่อโบราณตามหลักศิลาจารึกคือเมืองสรรวงสองแควเมืองสลวงสองแควสลวงก็เป็นสวงสวรรค์นะสวงสวรรค์ของสองลำน้ำนั่นเองนะซึ่งเมื่อก่อนบ้านเรือนแพเนี่ยตามความหวังที่ไปท่องไปใช่ไหมคะอยู่เต็มแม่น้ำน่านเลยตอนไปเด็ก
อ๋อแควใหญ่แควน้อยเออ
ฝั่งสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติคือฝั่งด้านขวามือตรงนี้นะคะริมแม่น้ำด้านหน้าเนี่ยนะคะจะมีเรือนแพอยู่เต็มเลย ประมาณร้อยหลังคาเรือนได้ค่ะตั้งแต่มีการจัดสรรระเบียบตั้งแต่ปี สี่สามเป็นต้นมาเนาะสองห้า สี่สาม ด้วยวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปด้วยสุขอนามัยอะค่ะก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่บนบกกันมากขึ้นปัจจุบันเหลือประมาณสักประมาณไม่ถึงสามสิบหลังคาเรือนก็เลยจัดสรรให้หมู่บ้านชาวแพอยู่ตั้งแต่สะพานด้านหน้านี้ไปถึงสะพานทางใต้ของเมืองอีกสะพานนึงคือสะพานสุพรรณกัลยานะคะตอนเย็นๆเผื่อใครเปลี่ยนใจนอนที่พิษณุโลกนะคะด้านขวามือตรงนี้หาที่จอดรถย่านนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ขวามือตรงนี้เป็นทางเข้าของงาน หรือว่าจะเข้าทางวัดราชบูรณะก็ได้นะคะส่วนชมหน้าเฉลิมพระเกียรติเวลามีกิจกรรมตรงนี้จะเป็นมหกรรมอาหารตลอดทั้งเส้นเลยนะคะแล้วก็จะไปหยุดบริเวณโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงจริงๆของเราวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็ขึ้นมาอีกหน่อย <laughs> น้ำไม่เต็มตลิ่งนะคะน้ำลดไปเลยแต่ว่าตอนช่วงหน้าฝนมาก็คือเสาไฟบนนั้นนะคะทางเดินนะขึ้นไปถึงนั้นเลยนะคะ ประมาณหัวเข่าเลยเดินออกกำลังกายไม่ด้วยไม่ได้ค่ะฝั่งโน้นนะคะข้ามมาค่ะฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ส่วนชมหน้าเฉลิมพระเกียรติสองฝากฝั่งริมแม่น้ำน่านนะคะฝั่งโน้นก็จะมีเครื่องเล่นฟิตเนสไทยประดิษฐ์มีลานของเล่นของเด็กๆร้านนวดแผนไทยโบราณนะฝั่งนี้ก็มาเดินออกกำลังกายกันได้จะมีลานหินกรวดนวดเท้าเพื่อสุขภาพนะคะและโค้งน้ำทางด้านหน้าเขาบอกว่าในอดีตเป็นจุดใต้สุดของเมืองจุดใต้สุดของแต่ละเมืองที่มีคุกหลวงและมีนักโทษนะคะจะมีลานประหารชีวิตนักโทษซึ่งเราเรียกว่าตะแลงแกงตะแลงแกงจะอยู่จุดใต้สุดของเมืองเพื่อเป็นการป้องกันโรคระบาดบางทีอาจจะเกิดการติดเชื้อเกิดโรคระบาดขึ้นมาก็ระบาดออกนอกตัวเมืองไปนะคะ นี่แหละค่ะด้านขวามือตรงนี้เลยตอหม้อสี่เล่มหมูแท่นสี่เหลี่ยมตรงนี้เมื่อเช้านี้เหมือนคาเรนกับพี่จองจะมาถ่ายตรงนี้ด้วยเพราะว่าพี่จูดี้มาเล่าเหตุการณ์ที่พี่จูดี้กระโดดลงแม่น้ำน่านแล้วก็ต้องผ่าตัดต้องเย็บหัวนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะตรงนี้เลยโซนตะแลงแก่งนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดอีกหนึ่งจุดประวัติศาสตร์สำคัญนะคะเพราะว่าเป็นจุดที่ถูกพูดถึงในแต่ละเมืองที่มีคุกหลวงและมีนักโทษตึกสูงๆนี่คือโรงแรมวังจันทร์ริเวอร์วิวนะคะถัดไปคือมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามซึ่งด้านในก็จะมีพิพิธภัณฑ์ให้ชมด้วยนะเกี่ยวกับห้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างกลุ่มที่หนึ่งจังหวัดตากอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์พิษณุโลกแล้วก็สุโขทัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะปกติถ้าเราพูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทางโซนภาคเหนือของเราไปยกตัวอย่างนะคะว่าจะต่อด้วยชื่อจังหวัดซะส่วนใหญ่แต่ของพิโลก เป็นนามสกุลของจอมพลปใช่ไหมคะอย่างทั่วเหนือจะมีราชภัฏเชียงรายราชภัฏเชียงใหม่ราชภัฏลำปางเพชรบูรณ์กำแพงเพชรอุตรดิตถ์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะนครสวรรค์อย่างเงี้ยต่อได้ชื่อจังหวัดเลยพิษณุโลกพิบูลสงครามคือตอนนั้นเนี่ยในย่านตัวเมืองที่เราเห็นบ้านตึกในย่านตัวเมืองแถวแถวสถานีรถไฟหรือหอนาฬิกาประจำจังหวัดนะคะจะเป็นบ้านตึกละณปัจจุบันซึ่งเมื่อก่อน ปี สองพันห้าร้อย เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะเมื่อวันที่สองมกราคมไหม้ทั้งหมดเลย เก้าร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน คน หกพัน กว่าคนได้รับความเสียหายนะคะ แต่โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่มีใครเสียชีวิตก็มีได้รับบาดเจ็บกันบ้างประมาณ ห้าสิบ กว่าคนตามบันทึกนะคะ บ้านปืนเปิดขึ้นมาที่ไหนจอมพลปก็ลงพื้นที่วางผังเมืองให้กับเมืองโลกนะคะ แล้วก็มอบที่ดินผืนนี้ให้สร้างวิทยาลัยครูค่ะ ต่อมาวิทยาลัยครูก็เปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ นะคะ ก็เลยนามสกุลมาต่อท้ายไม่เหมือนเดิมเป็นราชภัฏพิบูลสงครามส่วนวังจันทร์ส่วนอีกส่วนหนึ่งขยายไปก่อนถึงเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกก็จะเป็นราชภัฏสวนทะเลแก้ว ถ้าเกิดเราข้ามสะพานสีขาวนั้นไปแล้วก็ตรงมาเลยค่ะนะผ่านไฟแดงประมาณสองแยกก็จะเจอกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะอาจจะผ่านทุ่งนาเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าตรงนี้เรียกว่าทุ่งทะเลแก้วฝั่งนู้นเป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะที่เรียกว่าทุ่งทะเลแก้วไม่ได้มีทะเลค่ะแต่ว่าเป็นนาซะเยอะเลยสมัยก่อนแล้วคนก็จะเห็นแบบ ยอด บนยอดข้าวค่ะมีเม็ดน้ำค้างอยู่จะเห็นเป็นลูกแก้วเต็มไปหมดเลยมองไปก็เหมือนทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าทุ่งทะเลแก้วนะเรียกว่าราชภัฏสวนว่าสวนทะเลแก้วนั่นเองนะคะโซนนี้ก็จะมีตอนเย็นนะคะร้านอาหารการกินนี่แค่ตรงนี้เลยชาบูดีไลท์ปิ้งย่างเกาหลีราเมงนะคะมีทุกสัญชาติ <laughs> ลองมาชิมกันได้เลยนะปิ้งย่างเกาหลีก็อร่อยนะคะ เนี่ยที่ เนี่ยนะคะ โอเคนะรู้ว่าอันนี้น่าจะยังไม่เปิดนะคะแต่ราเมงน่าจะเปิดแล้วนะคะถนนที่เราวิ่งรถอยู่ชื่อว่าถนนพระร่วงค่ะคู่ขนานไปกับถนนพระฤมีคูเมืองกั้นกลางคูเมืองนี้เป็นการสร้างสมัยก่อนนะคะเพราะว่า รอบคูเมืองขึ้นมาเพื่อป้องกันข้าศึกบริษัทโจมตีแนวกำแพงเมืองสี่แยกด้านหน้าเราจะมองไปกำแพงเมืองมาให้ดูแล้วก็บนป้อมจะมีหมวกใบใหญ่อยู่ หมวกใบนี้นะคะเป็นเครื่องทรงสูงสุดขององค์สมเด็จพระนเรศวรค่ะที่ใช้ใส่ในการกระทำศึกยุทธหัตถีหรือศึกบนหลังช้างนะคะเจ้าพระยาชัยานุภาพหรือเจ้าพระยาปากหงสาวดีนั่นเองเราเรียกว่าพระมาราเบี่ยงนะคะมาลาเป็นคำราชาศัพท์นะคะมาลาเบี่ยงก็มาจากที่พระองค์เบี่ยงตัวหลบอาวุธของฝรั่งพม่านี่ค่ะ หมวกดำๆตรงกำแพงเมืองสีขาวที่จำลองไว้ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าแยกป้อมหมวกนะหรือแยกป้อมพมาลาตรงไปสุดเลยค่ะจะไปเจอกับประตูค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะเป็นที่ตั้งของกองทัพภาคที่สามดูแลหน่วยทหารทางภาคเหนือทั้งหมดเลยซึ่งเมื่อก่อนไม่มีกองกำลังทหารในโซนภาคเหนือค่ะแต่ปีสองสี่สี่ห้าเกิดโจรกบฏเงี้ยวขึ้นที่เมืองแพร่พลโทเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีค่ะขึ้นมาปราบปรามโจรกบฏเงี้ยวก็ปราบปรามได้เสร็จในปีเดียวกันนั่นแหละค่ะวันที่ยี่สิบสิงหาคมก็ใช้วันนั้นเป็นวันสถาปนากองทัพภาคที่สามซึ่งปัจจุบันก็อยู่มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองปี นะคะก่อนถึงประตูค่ายนะคะก็จะเป็นโรงเรียนจ่านกร้องนะคะโรงเรียนจ่านกศิลปินดาราก็อย่างเช่นพี่โจโซคูนะคะน้องปรางปรางทิพย์หรือว่า พี่จูดี้เนี่ยค่ะที่มากับเคเรนกับพี่จองนะเมื่อเช้าก็เหมือนจะมาที่จ่านกร้องเหมือนกันนะมา คือเหมือนกับโรงเรียนนะ <laughs> พาคารินกับพี่สุมาดูโรงเรียนโซนนี้ด้วยนะคะนี่แหละค่ะโรงเรียนจ่านกร้องจ่านกร้องเป็นชื่อของทหารช่างเนี่ยแหละค่ะผู้คุมการสร้างเมืองฝั่งนี้นั่นเองนะคะส่วนจากการบุญสร้างเมืองฝั่งตะวันออกให้ชื่อเมืองว่าโอคะบุรีจ่านกร้องสร้างเมืองฝั่งตะวันตกให้ชื่อเมืองว่าจันทบูรณ์แล้วก็รวมเป็นเมืองพระพิษณุโลกมณฑลพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะนี่เข้ามาในถนนจานกร้องค่ะถนนเส้นนี้นะคะ ตรงไปนอกจากถนนเส้นนี้เป็นที่ตั้งของเรียนชื่อดังแล้วยังมีที่ตั้งของบ้านพ่อตาแม่ยายของจอมพลปพิบูลสงครามจอมพลปนะคะมา เป็นเขยเมืองพิษณุโลกด้วยค่ะมาแต่งงานกับท่านผินละเอียดพันกวีนะคะซึ่งปัจจุบันไม่มีคนอยู่อาศัยบ้านหลังนี้แล้วนะคะก็ได้รื้อถอนแล้วก็ย้ายออกไปนะคะมีคนย้ายออกไปแต่ยังไม่ได้รื้อถอนออกขออภัยค่ะก็คือไม่มีคนอยู่อาศัยนั่นแหละแต่ตามไปชื่อบ้านคือนาวาโทธินกรพันกวีเป็นน้องชายค่ะของท่านผินละเอียดพันกวีที่รับผิดชอบที่ดินผืนนี้ต่อนั่นเองนะที่ไปสังเกตเนี่ย ก่อนช่วงโควิดยังมีคนอยู่นะคะพอหลังช่วงโควิดก็ไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ ในรั้วสีเขียวซ้ายมือด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเลยรั้วสีเขียวไปเลยรั้วสีเขียวไปแต่เป็นบ้านหลังคาสีเขียวนะคะเป็นบ้านไม้เก่าๆนี่เลยค่ะด้านซ้ายมือนี่เลยบ้านภรรยาของจอมพลปพิบูลสงครามนี่ค่ะด้านซ้ายมือตรงนี้ มาแหละนะคะตรงไปทางด้านหน้าสี่แยกตรงนี้เราจะเรียกติดปากกันว่าสี่แยกจวนผู้ว่าซึ่งจวนผู้ว่าก็เป็นบ้านพักของผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นจวนหลังเก่าเพราะว่าจวนหลังใหม่ย้ายไปอยู่ทางเหนือของเมืองติดกับที่ว่าการอำเภอเมืองห้องสมุดประชาชนศาลากลางจังหวัดกรมแรงงานกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานประกันสังคมนะคะอะไรอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้ามาวันธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นว่าสองข้างทางจะคลึกครื้นมากๆแต่ถ้ามาวันเสาร์ก็จะเงียบสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตรงนี้คือศูนย์ราชการทั้งหมดเลยแล้วเมื่อก่อนมีหลายหน่วยงานตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เราเห็นเขตโบราณสถานด้านหน้านะคะจะเป็นที่ตั้งของกรมที่ดิน กรมป่าไม้ค่ะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแล้วก็โรงเรียนชายประจำจังหวัดพิโรธยาคมในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะโรงเรียนชายประจำจังหวัดได้งบประมาณมาสร้างอาคารเรียนนะคะก็ขุดดินลงไปก็ ไปเจอ อิฐเก่าๆนะกรมศิลป์ก็เข้าตรวจสอบประกาศพื้นที่หน้าตรงนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่เนี่ยนะคะค่อยๆขุดไปในระยะเวลาเกือบสามปีก็ประกาศพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โบราณสถานควรค่าแก่การรักไว้ค่ะแล้วก็สันนิษฐานว่านี้ก็คือพระราชวังจันทร์นี่แหละค่ะสถานที่เกิดของพระนเรศวรมหาราชพระพี่นางสุพรรณกัลยาและก็สมเด็จพระเอกทศรสนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจัดงานเป็นโซนที่อบจจังหวัดมาจัดงานปกติแล้วจะจัดที่บึงราชนก นะอยู่ห่างจากตัวเมืองไปนิดเดียวเองนะคะอันนี้ก็มาจัดในเมืองเลยค่ะร่วมมือกับเทศบาลด้วยนะคะอบจจังหวัดพิษณุโลกก็จัดอยู่โซนพระราชวังจันทร์นี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของอบจเพราะว่าอบจจัดมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะคะแต่ของเทศบาลเพิ่งจัดวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะอย่างที่ปายบอกไปแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนี้ใครชอบวงดนตรีนะคะน่าจะเป็นยุคเราๆนี่ค่ะคือพี่ปั๊บโปเตโต้นะคะวันนี้เห็นพี่พี่ปั๊บโพสต์ว่า เป็นวันครบรอบแต่งงานสี่ปีแล้วก็มีเบบีน้อยละนะคะวันนี้ต้องมาเล่นคอนเสิร์ตที่พิษณุโลกนะคะเดี๋ยวชาวโลกก็จะร่วมความแสดงความยินดีกันด้วยนะคะด้านซ้ายมือนี้นะคะตึกตรงกลางนั้นเข้าชมได้ฟรีเลยค่ะเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหยุดเฉพาะวันจันทร์ด้านในก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองพิษณุโลกพระนเรศวรแล้วก็พระราชวังจันทร์ที่เราเห็นด้านนอกค่ะเขาจะจำลองเป็นโมเดลทางด้านในให้ดูว่าหน้าตาแต่ละวัดสมัยก่อนเนี่ย บ่งบอกเอกลักษณ์หรือลักษณะนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะก็เข้าไปดูด้านในได้ถ้าเดินด้านในเนี่ยโหเดินไปชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็แอร์เย็นๆเลยนะผิดจากด้านนอกมากนะคะแล้วก็ตอนเย็นๆก็จะมีงานนะคะมีกิจกรรมงานนี้ให้ชื่อว่าอันนั้นคือแผ่นดินทองสมเด็จพระบรมไตรใช่ไหมคะอันนี้คือยนถิ่นภูมิปัญญานะคะมนตราวังจันทร์ยนถิ่นภูมิปัญญามนตราวังจันทร์คือทั้งเก้าอำเภอเนี่ยจะเอาของ แต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านที่เป็นภูมิปัญญาของรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรามาจัดแสดงไว้ที่นี่อยากให้มาเดินงานแล้วก็ถ้าใครเช็คอินครบทั้งเก้าอำเภอจะมีของที่ระลึกจากงานให้ด้วยค่ะจะเป็นแก้วกาแฟแล้วก็เขาเรียกว่าเพ้นนะคะคำว่ายนถิ่นภูมิปัญญานมนตราวังจันทร์ด้วยไปก็มาร่วมกิจกรรมไปละนะคะวันแรกเลยจะมีซุ้มบิงโกให้เล่นด้วยนะร่วมกิจกรรมฟรีเลยนั่งเลยคนอื่นนั่งประมาณสี่ห้าตาไม่บิงเลยค่ะหนูไปนั่งกับน้องสองคนเอาใบเดียวนี่แหละสามคนนะคะบิงเลยรอบแรก <laughs> พิธีกรแซวโอ้ยมารอบเดียวแล้วบิงเลย นะคะบิงเลยค่ะรอบแรกบอกว่าเอาแผ่นเดียวแต่ว่าดวงสามคนรวมกันมันก็เลยแรงนิดนึง นะคะด้านซ้ายมือนี้ค่ะวัดวิหารทองเปรียบเสมือนเป็นวัดหลวง ในพระราชวังจันทร์เลยนะคะถ้าเป็นวัดหลวงในกรุงเทพก็คือวัดพระแก้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์จะใช้ทำพิธีสำคัญสำคัญต่างๆนั่นเองทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวเรามาสาธุกล่าวไหว้สักการะค่ะองค์พระใหญ่นะเราเรียกว่าพระอัฏฐารสค่ะอัฏแปลว่าแปดทศรสแปลว่าสิบพระองค์นี้สูงสิบแปดศอกองค์จริงความจริงองค์จริงเนี่ยนะคะเป็นสำริดแล้วก็ปิดทองทั้งองค์เลยแต่ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานอยู่ที่วัดสระเกศค่ะหรือว่าภูเขาทองนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามแล้วองค์นี้จำลองขึ้นมาใหม่นะคะใบหน้าพระพักตร์จะมีรอยยิ้มยอดพระเกศสูงดังเปลวเพลิงพระเกศาคือผมค่ะม้วนขดเป็นก้นหอยนิ้วทั้งสี่กาบถึงนิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยขนาดยาวเท่ากันเล็งชิดติดกันรูปร่างสง่างามฝ่าพระบาทหรือว่าเท้ายื่นไปทางด้านหลังค่ะนี่คือพุทธศิลป์ของพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยเขาบอกว่าสมัยสุโขทัยมีความรุ่งอรุณแห่งความสุขแทบจะไม่มีศึกไม่มีสงคราม สังเกตเลยค่ะถ้าไปสุโขทัยจะเห็นพระรูปมีรอยยิ้มแบบนี้นะคะเดี๋ยวที่ไปจอดรถสิบห้านาทีด้านขวามือจะมีอาคารห้องน้ำนะคะแล้วก็ด้านหน้าเป็นอาคารวัตถุมงคลนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะจอดรถกันแล้วก็ให้มากราบไหว้สักการะสมเด็จพระนเรศวรเห็นคนเดินไหมคะตรงนั้นเนี่ยแหละค่ะศาลสมเด็จพระนเรศวรนะคะสิบห้านาทีแล้วก็มาเจอกันที่รถนะคะ ด้านขวามือมีซุ้มน้ำอะไรอุดหนุนคุณลุงคุณป้ากันได้นะคะ นี่แหละค่ะพื้นที่งามเย็นเดี๋ยวหนูจะมานั่งกันตอนเย็นตรงนี้นี่แหละนะคะ เชิญเลยค่ะ ยังยังไม่เปิดค่ะเปิดตอนเย็น <laughs> แต่มีซุ้มน้ำตรงนู้นค่ะซุ้มน้ำซุ้มแรก ด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอเมืองนะเดี๋ยวเรามาสาธุกราบไหว้สักการะนะคะนั่นคือเสาหลักเมืองประจำจังหวัดพิษณุโลกนะตัวเสาสีทองทำมาจากไม้มงคลสามชนิดด้วยกันทำไม้ชินชันไม้สักทองแล้วก็ไม้ราชพฤกษ์นะคะเป็นศาลทรงจัตุรมุขก็คือมีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ด้านประตูทางขึ้นทั้งสี่ด้านนั่นเองนะคะส่วนอัฒจันทร์หน้าวัดเอาไว้รองรับอีกประเพณีหนึ่งค่ะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดของเรานั่นคือแข่งเรือยาวประเพณีในช่วงเดือนกันยายนของทุกๆปีเลยนะคะขึ้นสะพานนเรศวร นะคะสะพานนี้เมื่อก่อนนี้เป็นสะพานโครงเหล็กสีดำเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำแควที่กาญจนบุรีเลยนะแต่ก็ถูกรื้อถอนออกไปน่าจะตอนที่สร้างถนนมิตรภาพนั่นแหละนะคะก็ประมาณนี้ค่ะหนึ่งคลิปของรถรางเที่ยวชมเมืองเดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะที่เราเห็นเก้าอี้ที่จัดวางอยู่นี้นะตอนเย็นนี้ก็จะมีการประกวดนางนพมาศกันนะคะเวทีหน้าวัดหลวงพ่อของกินโซนหน้าวัดหลวงพ่อก็จะเป็นอาหารย้อนยุคเหมือนแบบว่าจะมีคุณลุงคุณพี่คุณน้องคุณป้ามาแต่งชุดไทยขายของกันนะมีปลาเห็ดเนี่ยปลาทอดมันอย่างเงี้ยนะคะอร่อยมากมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยตรงซุ้มทางเข้าวิหารหลวงพ่อเชียราชเลยนะคะลองไปอุดหนุนกันได้นะโซนนู้นก็จะเป็นของคนยุคใหม่เลยไปอีกนิดนึงย่านประตูมอในฝั่งตรงนู้นเนี่ยให้ค่ะจะเป็นงานคราฟต์งานอาร์ต นะมีกระเป๋าหรือของที่ทำมืออะไรเงี้ยค่ะจะเป็นสไตล์อาร์ตเราเรียกว่าย่านประตูมอญนะคะส่วนย่านนี้ก็จะเป็นย่านแบบว่านี่เนี่ยคุณแม่เห็นไหมคะปิ้งขนมบ้าบิ่นแล้ว <laughs> ปิ้งแต่วันเลยนะคะนี่มาอุ่นกันได้นะขนมไทยนะคะ แหนมซี่โครงหมูอย่างนี้นะคะ นะบ้าจากบักจากเจ้านี้ก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่เลยนะมาอุดหนุนกันได้เช่นเดียวกันนะคะก็ประมาณนี้ค่ะหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆของ